สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพามาดู สวนทุเรียนที่เริ่มปลูกใหม่นะครับ ปลูกได้สามเดือนนะครับ ก็กำลังลองผิดลองถูกครับ อันนี้ต้นที่ ดูสภาพ ยังพอ โอเคนะครับ วันนี้ผัดเป็นใบรุ่นที่สองแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูไปด้วยกันครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเริ่มเจอปัญหาตายเป็นทุเรียนเป็นก้านธูปนะครับ ตัวยอดเป็นก้านธูปนะครับ เดี๋ยวต้อง สาเหตุน่าจะเกิดจากเพลี้ยจักจั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ ข้างล่างก็เป็น ฟางคลุมดินนะครับ ผมปลูกไว้ทั้งหมดสามแถวนะครับ แถวละสี่ก็สิบสองต้นนะครับ แล้วก็มีต้นนี้ครับ ที่ ใบเหมือนกับจะร่วงนะครับ ใบมันร่วงอาจจะโดนลม หรือโดนอะไรทำให้ผิดรูปนะครับ ลมแรงครับ ที่ยโสธรนะครับ ตอนเดือนธันวาลมแรงนะครับ ตอนนี้เลยปลูกฝรั่ง ปลูกฝรั่งหงเป่าฮือครับ หงเป่าสือ ฝรั่งครับ ตอนนี้ก็เจอ สารพัดโรคครับ ใบหยิกใบงอ นะครับ เหมือนเป็นไรแดงเข้ามาทำลายนะครับ ส่วนต้นนี้ นี่ฮะ ลมภาคอีสานแรงนะครับช่วงนี้ ใบก็จะโดนขั้วที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะ เหี่ยวเฉา ลงนะครับ นี่เป็นใบชุดที่สองที่ งอกออกมา ยังเป็นใบผลาดอยู่ ยังไม่แก่ ครับ ส่วนต้นนี้ยังเป็นใบแก่ชุดเดิมอยู่นะครับ ยังไม่กำลังจะเริ่ม ยอดกำลังจะเริ่มงอกออกมานะครับ ใบก็เลย ยังเป็นใบแก่ชุดเดิมอยู่ที่ผมเอาปลูกใหม่ๆนะครับ ใบก็เลยค่อนข้างที่จะเขียว นะครับ ส่วนต้นนี้น่าเสียดายมากครับเพื่อนๆ ต้นสวยนะครับ แต่ก่อนนี้ ใบครบทุกกิ่งนะครับ แล้วนี่โดนลมนะครับ ลมพัด ทำให้ขั้วใบมันหมุนมันร่วงนะครับ ทำให้ใบเหี่ยวใบเฉาลงนะครับ ทุเรียนหน้าหนาวภาคอีสานครับ ลมขนาดเราทำเป็นสแลนมากั้นไว้นะครับ กันลมไว้ นะครับ ทุเรียนกำลังตั้งตัวก็เลย ยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะครับ ส่วนต้นนี้ก็สภาพ พอดูดีพอใช้ได้ครับต้นนี้นะครับเพื่อนๆสภาพก็โอเคนะครับ มีสองต้นนี้ครับที่ผมว่าดูดี มากนะครับมีต้นนี้นะครับ สภาพที่ดูดีนะครับไม่ค่อย มีปัญหาเหมือนกับต้นอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะดินตรงนี้จะเป็นดินลูกรังนะครับที่ผมเคยเอามาถมตรง ขอบถนนนะครับ มันทำให้มีช่องว่างในอากาศเยอะนะครับ ตอนนี้ ดูกันครับ แล้วก็ต้นนี้ครับสภาพ ก็ยังไม่โดนลมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ดูจากสภาพแวดล้อมในสองต้นนี้อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่ง กันลมได้ระดับหนึ่งนะครับ ใบก็ สวยงามนะครับ แต่ก็เริ่มมีร่วงนะครับเริ่มมีร่วงบ้าง นะครับ ใบสวยงามอยู่ ก็ค่อยๆดูกันไปครับเพื่อนๆ จะได้ผลขนาดไหนนะครับปลูกสามเดือนแล้วนะครับ สภาพ ตัวนี้ต้นหนึ่งครับก็โอเคอยู่ต้นนี้สภาพ กำลังแตกใบใหม่นะครับ ใบยังไม่แก่นะครับ เวลาเขาร่วงเขาร่วงพร้อมกันหมดเลยครับก็เลยงอกใบใหม่มาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ก็พยายามป้องกันโรคศัตรูพืชต่างๆอยู่นะครับ ส่วนต้นนี้ครับผมเอามาปลูกต้นค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเราไม่เจอปัญหา ที่ว่า รากขดนะครับใบก็เลยงอกมาเรื่อยๆครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์หนามดำครับ ไม่แน่ใจว่าภูมิต้านทานโรคจะดีกว่าพันธุ์หมอนทองที่ผมปลูกให้เพื่อนๆดู ขนาดไหนหรือเปล่าแต่ว่าต้นนี้เจริญเติบโตดีครับ เจริญเติบโตดีถ้าเทียบกับทุกต้นนี้เจริญเติบโตดีมากครับ ใบก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ รับแสงอาหารเต็มที่นะครับ เป็นพันธุ์น้ำดำนะครับหนึ่งต้นต้นเดียว จาก สิบสองต้นนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับเจอปัญหา อาจจะเป็นเพราะว่าผมไป ถอนหญ้ารอบ โคนต้น ข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้ จากต้นสวยๆกลายเป็นต้นไม่ค่อยมีใบครับ เพื่อนๆเห็นไหมข้างบน ใบร่วงหมดเลย มีใบเฉพาะด้านล่าง นะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับ ก็เพื่อนๆมีใคร ทราบข้อมูลยังไงก็ รบกวนชี้แนะด้วยนะครับ มือใหม่หัดปลูกทุเรียนครับ